พี่ที่ทุกคนพูดนะ ก็คือวันเนี้ย พี่อยากให้เป็นลมหายใจเดียวกันที่เหนียวแน่นมากขึ้นเพราะรอบก่อนเรายังเหนียวแน่นไม่พอบางคนน่าจะเรียนรู้จังหวะให้มากกว่านี้แล้วพี่หวังว่าจะพัฒนาขึ้นอย่าอ่อมอย่าแผ่วเซลล์ต้องไวมาก ห้าม แบบเหมือนกับว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันติดขัดมันช้าไม่ทันอ่ะพยายามดึงตัวเองกลับมาให้ได้ไม่มีใครกระตุ้นเราแล้วนอกจากตัวเราเองสินค้าเราต้องหมด เยอะที่สุดภายในวันนี้เพราะว่าเนี่ย ถ้าเราเคลียร์สต็อกไม่หมดอ่ะปลายปีอ่ะเราเหนื่อยต่อกันอีกแน่นอนเลยวันนี้พี่ขอพลังทุกคนใครมีหน้าที่อะไรลองคิดดีๆว่าเราจะทำล่วงหน้าอะไรบ้างคิดหนึ่งถึงสิบเลยนะ แล้วก็ทางนี้ก็พี่อยากให้ blocking กันด้วยโอเคพี่เอาเลย
อืม ก็วันนี้อยากให้ทุกคน คิดในใจอยู่คำหนึ่งว่าทำ เพื่อร้านไปรอดให้ได้ ทุกคนสุดในหน้าที่ของตัวเอง มีเท่าไหร่ก็คือใส่ให้เต็ม หรือเกินที่ไม่ขอขาดไม่ต้องกักอืม อืมแล้วก็นั่นแหละให้ทุกคนรู้
เต็มที่
อันนี้ก่อน
ก็เดี๋ยวมาอ่ะอยู่ข้างพี่เอ๋ใช่ไหมแล้วก็วุ้นเส้นนี้แล้วก็เดี๋ยวให้เกลอ่ะช่วยสองคนนี้ก็คือขายหมดแล้วก็คือส่งขึ้นมาแล้วก็พับพับ ไม่ต้องพับใส่ถุงอ่ะเหมือนรอบเซลล์ก็คือยิงกรรไกรแปะแล้วก็ใส่ถุงไปเลยอ่ะแล้วค่อยมาพับทีหลัง ใช่แล้วก็ข้างบนอ่ะหลังสามทุ่มก็คือห้ามลากอะไรเสียงดังแล้ว
อืม รอบนี้ถ้า
ใหม่
อันนี้ดีมากเลยแล้วจะวางไว้ที่ไหน
อืมหนูก็คิดอยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นมันค่อนข้างจะแบบ
ก็วนราว
เอ่อวุ่นวายนิดนึงค่ะเพราะว่ามันก็จะมีตัวที่เก็บกับตัวที่ไม่เก็บบางทีมันก็จะปนกันสลับกัน
อืม ก็เลยเนี่ยก็เลยก็เลยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวหลังประชุมมาตกลงกันนะโอเคนะ
อืมจะเอาไว้ที่ไหน
ก็วนราว
มันอาจจะมีจุดว่าง
เรามัน อาจจะไม่ค่อยพอค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็แน่นแล้ว
พอตรงนี้ออกไปแล้ววุ้นเส้นเอาขึ้นมาแขวนต่ออีกวนกันไปต่อ
ก็บอกน้องก็ได้ว่าอันนี้เก็บไว้นะอย่าเพิ่งเก็บแขวนไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่งเก็บ อืม อืม แล้วก็ของอาริวันนี้ขอส่งเสียงด้วย ใช่จะกรีดผิดกรีดถูกอะไรก็แล้วแต่ขอให้ส่งเสียงออกมาด้วยเพราะว่า ทีมข้างล่างจะมีแค่อิ่มกับอาริอยู่กันแค่นี้ อืม แล้วก็ปลาหมึกขอให้เป๊ะเพราะรุ่นเซลล์มันจะไปไวมากอืม ส่วนเบียร์ก็ขอให้สต็อกเป๊ะ เดี๋ยวมีแอดมินจะไปหยิบรองเท้ามาด้วยอย่างละหนึ่งรองเท้าที่ขายก็คืออยู่ในไลน์กลุ่มแล้ว
หยิบมาได้
อะไรนะ
หยิบมาได้เลย
อืมหยิบมาได้เลยอืม
ปล่อย เอาแค่อย่างแล้ว
ทำเต็มที่ ทำเต็มที่สู้ๆทุกคน
อืมก็ขอให้ทุกคนทำเต็มที่นะคะแล้วก็ สู้ๆก็คือไลฟ์เซลมันจะไปไวมากก็คือต้องมีสติตลอดเวลา ไม่ให้หลุดหลุดก็คือแบบพอแป๊บเดียวแล้วกลับมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเต็มที่ค่ะ
งั้นข้ามมาเบียร์บ้าง
ก็ พวกพี่ก็เต็มที่ผมก็เต็มที่ เท่านั้น มันต้องเต็มที่ทั้งสองฝั่ง
อืม
พี่ไลฟ์ผมแพ็ค เท่านั้น ง่ายๆ
ครับ อ่ะพี่จุ๋มคนมาครีมบ้างได้ไม่มีคิว
ก็รอบนี้ก็คือเป็น live sale มีน้องใหม่มาด้วย ก็ขอให้เต็มที่กับหน้าที่ของตัวเองค่ะ ก็ขอให้แบบว่าไปให้ได้แบบขายได้เยอะๆที่สุดเท่าที่เยอะเป็นไปได้อยากให้หมดทุกตัวเลยก็ได้ ก็สู้ๆค่ะ
อืมอ่ะอลิ
ขอให้พี่ๆสู้ๆนะคะ แล้วก็ทำเต็มที่ หนูก็จะทำเต็มที่กว่าไลฟ์ก่อนเหมือนกัน แล้วก็พยายามจะ boost energy ทั้งหนูแล้วก็พี่อิ๋วค่ะ ถ้าเขา drop หนูก็จะผลักให้เขามี
มีครับพี่หยิมด้วย
ค่ะพี่อิมเดี๋ยวเจอพี่อิม
ถ้าเราอยู่กันสองคน
พี่อิมเร่งเครื่องนู่นแหละยาวแหละ
โอเคอ่ะวุ้นเส้น
ก็ขอให้ทุกคนเต็มที่นะคะ ถ้ามีอะไรก็พูดกันเลยนะคะ จะได้แบบไวๆหน่อย
นะทุกคน
จำไม่ได้นะ
ไม่เห็น
ไม่สลับไม่เดี๋ยวพี่จะหันไปบ๊ายบายใส่หนูด้วยไง
แต่ว่าเราอยู่ตรงนี้นะ
เอาไปมาปิดท้าย
ไม่เป็นไร
ดราก้อน
เอาเอาดะเอาน้องเกลดากอนเอาน้องดากอนปิดท้ายน้องเกลมาดากอน
ก็อันนี้เป็นไลฟ์แรกของหนูก็จะพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนทำหน้าที่ให้เต็มที่แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
เดี๋ยวมันจะไปไวเดี๋ยวเกียร์จะบอกว่าหายใจไม่ทันแน่นอน
ทำไม
พี่เหยาคะเออหนูอยากถามหน่อยว่าถ้าสมมติว่าพอพี่เหยาเปลี่ยนชุดแล้ว สามารถเอาหนังไก่อะแตะที่ตัวพี่เหยาได้ไหมคะ เพื่อเผื่อแบบว่ากันว่าแบบ
เออเข้าใจแล้ว
มันกันหายอะค่ะ
อ๋อเข้าใจ
แต่แต่มันจะเหมือนที่รอบนั้นนะที่มันหายไป
แต่ว่ามันถ้ามันไวจริง ๆอะเวลาส่งไม้แขวนส่งเสื้อมา มันมีสิทธิ์ที่มันสลับกันเยอะมาก
หมายถึงว่าตอนที่สวมให้เอาหนังไก่แปะ
แปะเลย
แปะตรงชาย
ใช่ใช่เสื้อเพราะว่าที่เรามัน
แปะในนี้ไหมล่ะ เนี่ยตวัดกลับขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็แปะ
ไม่ได้
บางทีมัน
มันเกี่ยว
แล้วมันหลุด
เพราะว่าหนูโดนแล้ว
คือต้องการแปะกลางหลังอย่างนี้พี่เหยาเลยเหรอ
ตรงชาย
แตะแตะตรงไหนก็ได้ค่ะ
อืมงั้นก็ถือว่าแปะมาเลยแล้วกัน
ไม่ครั้งที่แล้วแปะตัวหนูค่ะ
ใช่ค่ะตอนนั้นหนูเสร็จแล้วก็แปะไว้ที่ตัวหมดเลย
ลองดู
ถ้ามีมือหนึ่งถ่ายรูปแล้ว
จะแปะไว้ที่ตัวพี่
เออแปะไว้ที่ตัวเองไหมแปะไว้ที่คนหยิบหรือว่าแปะไว้ที่กำแพงไหม
ส่งมาให้หนูให้ถูกอันนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบไม้แขวนกับเสื้อบางทีมันเป็นทั้งเสื้อทั้งกางเกงหลาย ๆ ตัวปนๆ
มันจะมีกำแพงตรงขวามืออ่ะ
อืม
พอแกะเสร็จแล้วแปะตรงนั้นไหมพอหมดพอปุ๊บไม้ก็ดึงอันนั้นแปะตรงเสื้อผ้าแล้วส่งให้วุ้นเส้นไหม
ไอ้ระบบแพ็คของที่เราซื้อมาเราสามารถเอามาใช้ได้ไหม
เดี๋ยวรอถ้าแปะ
ให้มันจับจับคู่แล้วก็ยิงติดตึ๊ดแล้วก็ล็อกไม่ได้ก็แอดแอด
เราไม้ก็ไว้ข้างล่างตรงนี้ถ้ามันไหนไม่จริงนะ
อืม
เอาไงเอาแปะผ้าแปะกำแพงหรือจะแปะแขนตัวเอง
อืมเอาที่คิดว่าไว
เอาที่คนเนี่ยหยิบตัดสินใจ
พี่ว่าแบบนั้น
รอบที่แล้วไวไหม
รอบที่แล้วถ้าถ้ามันไม่หลุดจากตัวพี่ครีมอะคือไวนะคะพอพี่ครีมถอดปุ๊บสามารถยัดใส่ถุงได้เลย
แต่มีคนหนึ่งก็ส่งให้โค้ชเกลอะไปรอพับใส่ถุงตรงนั้น
เอางี้นะหลังประชุมเสร็จลองลองเล่นกันดู
ต้องลองทดลองจริงๆเนาะ
เป็น sandbox
แล้วได้ข้อสรุปยังไงก็คุยกันด้วย
โหไลฟ์ไม่ใช่ก็แจ้งผิดไม่ใช่วิธีนี้
อืม
โอเคอ่ะมา
อืม ลองแล้วก็ปิด
ก็วันนี้ก็เซลล์ใหญ่เหมือนเหมือนรอบที่แล้วนะคะก็ ขอให้ทุกคนแบบว่า เต็มที่เพราะว่าเหมือนรอบที่แล้วมันก็ไปเร็วแล้วก็แบบบางทีแบบรอบที่แล้วแบบด้วยความมันเยอะด้วยแล้วก็แบบอาจจะเกิดการสับสนในช่วงตรงนั้นแล้วก็แบบว่าขอให้ทุกคนแบบดึงสติกลับมาให้เร็วที่สุดนะคะแบบบางทีแบบ โอเคสติมันหลุดไปจริงแต่ว่าเราพยายามที่จะบูสต์ตัวเองกลับมาให้ไปพร้อมๆด้วยกันใช่ค่ะมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้ทุกคนสู้ๆ
สิ่งที่พี่เห็นจากไมค์อิงรอบเซลรอบก่อนชื่นชมก็คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วพอมันมัน skip ข้ามข้ามจังหวะไปปุ๊บแบบเหมือนไมค์กับอิงมันจะมีบางช็อตที่หลุดใช่ไหมแต่เหมือนกับว่าเราสองคนเนี่ยมันมันมีภาพจำในหัวแล้วเราก็วนกลับกลับมาได้พี่ก็เลยอยากบอกทุกคนว่ามันอาจจะเร็วมากก็จริงแต่ว่าถ้าไม่ทันอ่ะ อย่าอย่าไปมองข้างหลังมองไปข้างหน้าก่อนแล้วพอมีเวลาบางจังหวะ slow อ่ะค่อยกลับมาเก็บงานของตัวเองเพราะว่าเดินไปข้างหน้าสำคัญสุดหันมากลับมาค่อยมีเวลาเออลำดับความสำคัญนะ เชิญก้อนเลย
พิมพ์แล้ว
ก็ live sale สิ้นปีผมไม่ได้อยู่ไลฟ์นี้ ก็ขอให้ทุกคนที่เข้าไลฟ์วันนี้เต็มที่กับหน้าที่ของตัวเองครับ เก่งกันอยู่แล้ว ทีมเวิร์กสำคัญสุด สู้ไปด้วยกันลมหายใจเดียวกันครับ YQ